สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มุกกับเมย์ วันนี้นะคะ พี่เมย์ก็จะมาสาธิตวิธีการแต่งหน้าวันฮาโลวีนนะคะ โดยใช้อุปกรณ์แค่2อย่างนี่ ก็จะเป็นแป้งเด็กกับน้ำยาอุทัยนะคะ นี่อ่ะ อย่างแรกนะพี่เมย์ขอเก็บผมก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะนะคะ โอ้ โอ้โหหัวเถิกมาก โอเค แล้ววิธีแรกนะคะ แล้วก็จะมาทาแป้งก่อนเลย นี่ เราต้องทาให้มันเยอะๆนะคะ มันจะขาวๆ เหมือนผีจูออน
เหมือนพม่ามากกว่าค่ะพี่เมย์
<laughs> อ๋อ ต้องทาไปเยอะๆเลยค่ะ โห เฮ้ เอายังไม่พอค่ะ มันต้องขาวกว่านี้อีก เพราะเราเป็นผี อือหือ สุดยอด แล้วทาคอด้วยนะคะนี่ แป้งนี่ครึ่งกระปุกแล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะ แพ้ แล้วถ้าเราคิดว่าหน้าเราขาวพอแล้วนะคะ ก็เก็บแป้งค่ะ แล้วก็มาใช้ยาอุทัยต่อกันเลยนี่ ก็จะมาทำเป็นเหมือนแผลนะคะ แบบว่ามีเลือดออกปากอะไรอย่างนี้ แต่ว่าระวังมันหยดนิดนึงนะคะ เราก็ หรือว่าจะหยดเลยก็ได้นะ สุดยอดหยดแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่เป็นอันตรายนะคะ มันสามารถที่จะเข้าปากได้ ไม่เป็นอะไร เรามีไอเทมเสริมค่ะ เป็นคัตตันบัด อันนี้มันไม่ ยอด แล้วก็เอามา ทานะคะ ถ้าเป็นตาเป็นปากหรือเป็นจมูกก็ได้นะ เฮ้ <laughs> น่ากลัวหรือยังคะ ทาเยอะๆได้ โอเค แล้วก็ให้มันไหลๆมานิดนึง นี่ โอเคไหมคะ เราทาเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะ มันตามใจเราเลย แหมเหมือนไปกินเลือดมา เอาเลือดออกจมูกด้วย อันนี้เราโดนรถชนตาย เขามีออกจมูกด้วย เห็นเหมือนตามในหนังนะคะ นี่มันจะมีออกจมูก โอเค หมดแล้ว พี่เมย์ก็เริ่มกลัวตัวเอง <laughs> แฮ่ โอเคไหม หรือว่าเราจะแต่งตรงไหนเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าจะเป็นแบบเป็นแผลตรงนี้ เป็นตรงแก้มหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าวันนี้พี่เมย์จะเป็นแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค ถ้า ใครสนใจอยากจะทำนะคะ ก็สามารถทำตามได้นะ อุปกรณ์แค่2อย่างเอง นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ระวังนะอะไรอยู่ข้างหลังอะ แบ้
Oh no!
สำหรับวันนี้นะคะ พี่เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน น้องๆก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หักคอเลย แอะตาย บ๊ายบาย